เคยแต่งงานมาแล้วนะคะ แล้วสามารถมาแต่งงานใหม่ ได้หรือเปล่า มีคำถามนะคะ ถามครูทองเข้ามาในสถานที่จัดเลี้ยงของครูทองนั่นแหละ จริงๆอยากจะบอกว่า ชีวิตเป็นของเราเองนะคะ แล้วก็บรรทัดสุดท้ายเนี่ยมันก็คือความสุข แล้วก็ เราเคยแต่งงานมาแล้วนะคะ จริงๆตอนนั้นที่เราแต่งเนี่ย มันก็อาจจะเป็นความรักที่ดีที่สุดที่เราคิดในตอนนั้น แต่เมื่อวันเวลาผ่านไปเนี่ย มันเกิดในเรื่องอะไรต่างๆนะคะ ที่ทำให้เราต้องหย่าร้างกับความรักครั้งนั้น มันก็ต้องจบลง ถูกไหมคะ แล้วพอบางคนอาจจะมีลูกติดมา บางคนอาจจะไม่มีลูกมาก็ได้ แต่พอมาวันหนึ่งเรามาเจอความรักครั้งใหม่เนี่ย แล้วเราต้องการที่จะแต่งงาน เราติดห้อยอยู่คำว่าแม่ม่าย ลูกติดนะคะ เราจะเริ่มต้นใหม่ได้ไหมกับ ถ้าเราจะแต่งงานใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะ เป็นการแต่งงาน ใหญ่ๆนะคะ จริงๆอยากจะบอกว่ามาถามถูกคนเลยนะคะ เพราะครูทองอ่ะทำสถานที่จัดงานแต่งงาน เจอคู่แต่งงาน หลากหลาย แล้วในจำนวนนั้นก็จะมีคู่แต่งงานที่ เป็นม่ายแล้วก็มาแต่งงานใหม่ นะคะ เยอะแยะมากมายนะคะ แล้วก็แต่งงานใหญ่โตด้วยมีความสุขด้วย และแถมบางคู่นี่มีสินสอด แห่ช้างก็มี <laughs> นะคะ แห่สินสอด มีสินสอดเยอะแยะมากมาย เพราะฉะนั้น วันนี้มันมีอยู่เรื่องเดียวคือทุกคนสามารถเริ่มต้นใหม่ได้เสมอ มันมีอยู่คำเดียวคือคำว่าความสุข เพราะฉะนั้นในเมื่อ เราจงเก็บในความผิดพลาดครั้งนั้นน่ะ เก็บมานะคะ แล้วก็นำมาเป็นประสบการณ์ แล้วก็ สอนเราในวันนี้และวันต่อๆไปว่าความผิดพลาดนั้นน่ะ เราจะแก้ไขอย่างไรให้มันไม่กลับไปผิดพลาดอีก แล้วก็เชื่อแน่ว่าทุกคนที่กว่าจะผ่านมาในแต่ละเรื่องราวของชีวิตมันก็ต้องมีประสบการณ์เนอะ ประสบการณ์ต่างๆ ที่ทำให้เรามีความแข็งแกร่งขึ้น มีการระวังมากขึ้น เพราะฉะนั้น วันเนี้ย เราเคยแต่งงานมาแล้ว หรือเราเป็นแม่ม่ายมา เรามีลูกมา สิ่งที่คุณต้องทำนะคะ ก็คือหนึ่งก็ เป็นตัวของเรา ตั้งใจทำงาน ตั้งใจทำมาหากิน นะคะ ถ้ามีลูกก็ตั้งใจเลี้ยงลูก นะคะ ทำตามหน้าที่ของเราให้ดีที่สุด คุณเชื่อไหมว่า มันจะมี คนที่เห็นคุณค่าของเรา แล้วก็รักเรา มาก มากเลย เขาจะไม่แคร์ว่าคุณเคยเป็นม่ายมา เขาจะไม่ได้สนใจว่าคุณมีลูกติด เขาจะเห็นคุณค่าในตัวคุณ วันนี้ครูทองอยากจะบอกว่าถ้าตัวเราเองเรายังไม่เห็น คุณค่าของตัวเราแล้วใครจะมาเห็นคุณค่าในตัวเรา เพราะฉะนั้น เรานะคะ ยกความเป็นตัวเรานะ ยกเกียรติยกศักดิ์ศรีของตัวเราขึ้นมานะคะ เริ่มต้นใหม่ได้เสมอนะคะ ไม่ว่าเรื่องไหนก็ตามเริ่มต้นใหม่ขอแต่เพียงว่าเราทำให้ดีที่สุดนะคะ ในช่วงเวลานั้นเท่านั้นเอง